อืมเฮ้ยเฮ้ยชา สวัสดีค่ะน้องดาค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาพาวเวอร์จ้า วันนี้นะคะเราก็จะมา react เพลงไซส์เล็กสเปคใครของพี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ <gasps> เริ่มเริ่มมาก็คือผูกเชือกรองเท้าก่อนนะคะ อุ๊ย สวย สวยมาก อย่าลืมมาช่วยนะ โอเค อันนี้ก็แชร์กับพี่เจนนี่ค่ะ โอเคค่ะ <laughs> อ๋อ feel แบบมาถ่ายละครอะไรอย่างงี้ อุ๊ย หนุ่มหล่อเด้อ เออหนุ่มหล่อนะว่าไป เอ้ยเขินมีเขินเฮ้ย โอเค ไป อุ๊ย เสื้อคือแบบ เสื้อลายเสือดาวสีฟ้า เป็นเทรนด์ฮิตอยู่ตอนนี้ เจ้าวัวก็ยังเล็กสู้ใครเขาไม่ได้จะเลยโอบข้ามทุกที น่าจะแอบชอบผู้ชายคน ถักเปียสีดำ ให้ใจ เจอเธอ อ๋อ ก็คือเหมือนมาถ่าย M V ละครอะไรแบบนี้ ถ่าย M V ซ้อน M V แล้วก็ซ้อน M V อีกทีหนึ่งนะคะ หน้าฟัดแบบนี้ ธรรมดาไม่ได้พิเศษอะไร เอ้ย ล้ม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 โอ้โห อืมเฮ้ยเฮ้ยชา ฉากในตำนานล้มแล้วแบบพระเอกมาช่วย เฮ้ย โอ้ยสวยมากลุคนี้คือแบบสวย ซาบซึ้ง สิ้นใจ กันก่อนก็มาคุยกันกันเลยกัน อันนี้ก็คือมาช่วยแบบช่วยดูว่าแบบฉากไหนตรงนี้ตรงนี้ดีไหม <laughs> คิมิโนโตะเนะ you know อันนี้มาช่วยจัดฉาก ล้อมอ้อยแหก หน้าพี่เจนนี่แบบแบบ <laughs> โอ้ยผู้ชายอุ้ม <laughs> พอผู้ชายอุ้มก็แบบตอนแรกก็แบบเออธรรมชาติ แล้วแบบด้วยความที่เขินไงคะเขาก็แบบ ตายเลยค่ะ ตายอย่างสงบ อุ้ย ปัตเตอร์แบบน่ารักมุงมิงมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือผู้ชายทำแผลให้ <laughs> คิมิโนโตะมากเลยอ่ะผู้ชายนึกว่าจะแบบ เออ ที่ไหนได้คิมิโนโตะ no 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 bye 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 เสร็จแล้วเสร็จแล้ว bye bye ผู้ชายเสื้อดำจะไปไหนต่อคะ จะไปไหนต่อคะ อืมโดนเมินไม่มีใครโบกมือ bye bye ด้วย <laughs> จบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กันเลยนะคะทุกคน เพลงที่ชื่อว่าไซส์เล็กสเปคใครของพี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็คือ เป็นเพลงแบบแนวเหมือนแบบ เราอะแอบรักเขาข้างเดียวแล้วแบบเหมือนเราอะเป็นแบบ ผู้หญิงตัวเล็กแล้วก็แบบจะโดนเมินตลอดเวลาแล้วแบบ แบบโบกมือ bye bye เขาก็จะแบบมองไม่เห็นเราเพราะว่าเราตัวเล็กเกินไปแล้วผู้ชายเขาก็ตัวสูงเกินไปแบบ อากาศข้างบนนั้นสบายดีไหมอะไรแบบนี้ แล้วเพลงก็คือแบบน่ารักมากๆเลยมีความเป็นแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเด็กๆน่ารักใสๆอะไรแบบนี้แล้วคือที่พีคสุดก็คือผู้ชายไม่ได้แบบมาเท่ๆแมนๆผู้ชายมาแบบคิมิโนโตะเนะแบบ เอ๊ะเอ๊ะ เป็นแอนน้อยมากเลยอ่ะก็นะคะสำหรับไซส์เพลงไซส์เล็กสเปคใหญ่นะคะของพี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยก็ฝากให้ทุกคนนะคะไปฟังกันเยอะๆนะคะแล้วน้องดาก็ขอฝากช่องนาดาพาเรใจซะด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ